สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็พบกับช่องหนูใบเตยนะครับผมเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มีภารกิจนะครับผมให้หนูใบเตยนะครับผม เป็นโชเฟอร์นะครับผม โชเฟอร์นะครับผม พาเด็กๆกลับบ้านนะครับผมอยู่รถเข็นนะครับผม ก็สวมหมวกกันน็อกอย่างดีนะครับผมหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับผม ไปแล้วนะครับหนูใบเตยนะครับผมพาเด็กๆกลับบ้านนะครับผม โดยการยู่รถเข็นนะครับผม กับหมวกกันน็อกนะครับผมนิรภัยนะครับผมโอ้ยเทแล้วเท โอ้เทแล้วหนูใบเตยนะครับผม โอ้สงสัยหนูใบเตยนะครับผมอยากขึ้นนั่งบ้างนะครับผม เอาไปแล้วนะครับผม พาเด็กๆกลับบ้านนะครับผม ก็สวมหมวกกันน็อกนิรภัยอย่างดีนะครับผม โอ้ช้างแสนรู้นะครับหนูใบเตยนะครับผม โอ้ไปแล้วนะครับผม เดินกลับบ้านนะครับผม โอ้น่ารักน่าเอ็นดูเลยหนูใบเตย โอ้วันนี้ไม่ซิ่งนะครับผม วันนี้ไม่ซิ่งนะครับหนูใบเตยนะครับผม <laughs> โอ้สนุกใหญ่เลยนะครับเด็กๆนะครับผม สนุกใหญ่เลยไปแล้ว โอ้สวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับผมหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับผม โอ้ช้างแสนรู้นะครับหนูใบเตยนะครับผม วันนี้ก็เป็นโชเฟอร์เลยนะครับหนูใบเตยนะครับผม โอ้ โอ้ไปแล้ว <laughs> เดินเร็วมากนะครับหนูใบเตยนะครับผม โอ้สนุกไหมน้องพี่ โอ้สนุกเลยนะครับผม โอ้ได้นั่งรถหนูใบเตยนะครับผมสนุกเลยนะครับผม โชเฟอร์ของเรานะครับผม โอ้ไปแล้วนะครับผมสายยาวเลยนะครับผม โอ้ เดินชิวเลยนะครับผม มีกันน็อกด้วยนะครับผม กันน็อกกันแตกนะครับผม เออสวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับผม โอ้เข้าป่าแล้วใบเตยโอ้โชเฟอร์ของเรานะครับผม โชเฟอร์ของเราหมุนซ้ายหมุนขวาเลยนะครับผม เอาใหม่หนูเตยเอาใหม่ลูก <coughs> เอาใหม่แล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้ว เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เออ เอาภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่นะครับผม <laughs> โอ้ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่นะครับผม <laughs> โอ้ภารกิจของหนูใบเตยนะครับผม จะพาเด็กๆกลับบ้านนะครับผมจะสำเร็จหรือไม่นะครับผม ภารกิจนี้ ออกตัวมาแล้วนะครับผมออกตัวมาแล้ว โอ้เร็วๆเลยโอ้ยล้อคดเลยนะครับผม มาแล้วนะครับช้างแสนรู้ของเรานะครับผม โอ้ ได้เป็นโชเฟอร์เลยนะครับวันนี้หนูใบเตยนะครับผม โอ้สนุกใหญ่เลยเด็กๆนะครับผมมันเลยนะครับผม โอ้สนุกใหญ่เลยนะครับผม อยู่สวยเลยนะครับผม โอ้โอ้เร็วเลยแล้วครับผม มาแล้วออกตัวมาแล้วนะครับผมช้างแสนรู้ของเรานะครับผม เออนั่งรถเข็นนะครับผม โอ้ดู เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี จิ๋ว <laughs> เอฟ ซี จิ๋ว มาแล้วนะครับผมโอ้ เร็วมากเลยนะครับผม <laughs> เออ ช้างแสนรู้นะครับผม ภารกิจของหนูใบเตยนะครับผมน่าจะสำเร็จนะครับวันนี้นะครับผม เอียงซ้ายเอียงขวานะครับผมเต็มถนนเลยหนูใบเตยนะครับผม โอ้เต็มถนนเลยนะครับผม หมุนซ้ายหมุนขวาเลยหนูใบเตยนะครับผมเป็นโชเฟอร์วันนี้นะครับผม โอ้โชเฟอร์ของเรานะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาเลยโชเฟอร์ของเรานะครับผม โอ้โชเฟอร์ โชเฟอร์ขับดีๆหน่อยโชเฟอร์ เข้าป่าแล้ว โอ้ยเข้าป่าแล้วโชเฟอร์ของเรา โอ้โอ้มีหักหักหักด้วยนะครับผม หักเลี้ยวนะครับผม อืม ต้องใส่หมวกกันน็อกครับยาย โอ้ยเข้าป่าแล้ว โอ้ใบเตย โอ้สงสัยใบเตยอยากเปลี่ยนมานั่งรถเข็นบ้างนะครับผม โอ้ เพื่อนสบายเกินไปนะครับผม ให้ใบเตยเข็นนะครับผม อยากเปลี่ยนมานั่งบ้างนะครับผม โอ้มาแล้วมาแล้วภารกิจหนูใบเตยนะครับผม <laughs> มีเข้าป่านะครับผม มีเข้าป่าบ้างนะครับผม โอ้รถมาแล้วรถมาแล้ว โอ้ยเข้าป่าอีกแล้วดูเตย โอ้ เข้าป่าอีกแล้วนะครับผม โอ้แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเรา safety นะครับผมด้วยหมวกกันน็อกนะครับผม ใส่หมวกกันน็อกนิรภัยอย่างดีนะครับผม เดี๋ยวหนูใบเตยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้รถใหญ่เข้าไปก่อนลูก อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งลูก อืมให้รถใหญ่เข้าไปก่อน เอาโชเฟอร์ของเรา โชเฟอร์หนูใบเตยนะครับผม ภารกิจวันนี้นะครับผมต้องพา เด็กๆนะครับผมไปถึงบ้านนะครับผมเข้าป่าหลายรอบแล้ว
เข้าป่าตรงไหน
<laughs> โอ้ยรถมารถมานะครับผมรถมาแอบๆหน่อยครับโชเฟอร์ โชเฟอร์เลื้อยเป็นงูเหลือมเลยนะครับผม เลื้อยเต็มถนนเลยใบเตย
ครับนะครับ
โอ้ก็ช่วงเย็นนะครับผมช่วงเย็นก็ รถอาจจะเยอะนะครับผม เยอะไปสักนิดนะครับผมโอ้มีพักด้วยหนูใบเตยนะครับผม มีพักด้วยนะครับผม ปะปะปะลูกปะไปกลับกลับไปกินผลไม้อยู่บ้านลูก กลับไปกินผลไม้อยู่บ้านโอ้มาแล้วนะครับผมไม่ใช่เจ้าดำนะครับผม อ่าจับดีลูกเออไปโชเฟอร์ของเรา
เย้มือนะ
โชเฟอร์ของเราไปแล้ว โอ้นะครับผมเอาซิ่งเลยหนูใบเตยโอ้ช้างแสนรู้ของเรานะครับผม ภารกิจวันนี้นะครับผมพาเด็กๆกลับบ้านนะครับผม โอ้เดินสวยเลยนะครับผมยาวไปเลย โอ้จะเข้าป่าอีกแล้วจะเข้าป่าแล้วดูเตย โอ้ ไปแล้วนะครับผม โอ้ยาวไปยาวไปเลยนะครับผม <laughs> เข้าป่าก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมเรามีหมวกกันน็อกนะครับผม มีหมวกนิรภัยนะครับผม ไปแล้วยาวไปเลยนะครับ <laughs> โอ้ช้างแสนรู้นะครับหนูใบเตยนะครับผม วันนี้นะครับผมได้รับภารกิจนะครับผมเป็นโชเฟอร์นะครับผม อยู่รถเข็นนะครับผมพาเด็กๆกลับบ้านนะครับผม ไปแล้วจะขึ้นเนินไหวบ่ใบเตยโอ้โชเฟอร์ของเรานะครับผม โอ้ขึ้นเนินไหวหรือเปล่านะครับผม โอ้อยู่ขึ้นเนินเลยนะครับผม เฮ้ยไปแล้วโอ้สุดยอดนะครับโชเฟอร์ของเราวันนี้นะครับผม ภารกิจวันนี้นะครับผมก็สำเร็จนะครับผม ลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม <laughs> เอาไม่มีใครเปิดประตู <laughs> โอ้ ประตูไม่เปิดนะครับดูใบเตยนะครับผมโอ้ภารกิจวันนี้ก็สำเร็จนะครับผม ก็ฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผม กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหนูใบเตยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ